สวัสดีค่ะพบกับช่องแล้วแต่ด้าอีกแล้วนะคะ ไปเล่นไพ่ปะตับ ไปเล่นไพ่เอาเอาเลยซื้ออะไรที่ซื้อแต่จริงๆแล้วก็เป็นจริงกันแหละไม่ใช่อันนี้พี่แพนก็จะเอาเครื่องไปลงที่ร้านแล้วนะคะ ก็คือใครสนใจเดี๋ยวพี่แพนแยกรุ่นให้ดูอีกทีหนึ่งอันนี้เราก็เตรียมตัวไว้ก่อน อันนี้ก็จะประมาณ1รังนะคะ แล้วก็จะมี iPhone หลายรุ่นนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้แล้วพี่แพนไปถึงร้านจะรีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะทุกคนไปเดินทางไปที่ร้านโทรศัพท์มือถือของเราด้วย เกริ่นไว้ก่อนแล้วกันว่าช่วงแรกนะคะจะมีโปรโมชั่นก็คือพี่แพนจะเปิดร้านส้มตำใครที่มาซื้อโทรศัพท์นะคะ จะแถมฟรี ส้มตำสุดแซ่บ บายแล้วแต่ด้านะคะใครอยากกินต้องแจ้งก่อนล่วงหน้านะพี่เพราะบางทีพี่แพนก็ติดธุระจะตำให้ไม่ได้ ก็จะเป็นยายเขียวแทนโอเคปะเราเอาเครื่องไปเรียงที่ร้านแล้วก็เปิดร้านส้มตำกันณบัดนาวเลยนะคะทุกคนมาตามพี่แพนไปเลยจ้าก็ถึงร้านของเราไปที่เรียบร้อยแล้วอันนี้นะมาจัดนะ
เฮ้ยทำไมวันนี้กูรู้สึกอยากกินข้าวหลามวะ แหม มึงอยากกินข้าวหลามหรือว่ามึงอยากไปหาน้องเขาวะ กูอยากกินข้าวหลามจริง แน่กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่ไอ้โอมอย่าว่าเด้อ
ฉันจะบิดหมดปอแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วกัน1 ล้านปีแสงแล้วฉันจะบิดหมดปอรีบไปบอกรักเธอและตอนนี้เธออยู่ไหนช่วยบอกฉันละหน่อยฉันจะบิดหมดปอแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วกัน1 ล้านปีแสงแล้วฉันจะบิดหมดปอรีบไปบอกรัก
อันนี้ใครมาที่ร้านก็คือขอชมได้นะคะ ขอเล่นได้ เพราะว่าเผื่อเราอยากรู้นี่มี2สีอันนี้1,690 บาทเหมือนกัน เล่นเน็ตเล่น Wi-Fi เล่น Facebook เล่นอะไรได้พอเราเรียงเครื่องเสร็จนะเราก็จะไป ซื้อของมาทำร้านส้มตำนะคะ หน้าร้านมือถือเลยใครอยากชิมมาได้นะคะทักหาพี่แทนก่อนเดี๋ยวจะมีในเพจแหละใครอยากกินทักหาพี่แทนก่อนได้เลยไลน์น่าจะเร็วกว่านะ เพราะถ้า Facebook ถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนกันมันจะไม่เตือน นี่ก็ของ Vigo นะคะ 2,590 บาท อันนี้จะเป็นรุ่นถูกๆเพื่อใช้งานให้เด็กๆหรือให้ลูกให้หลานอะไรอย่างนี้นะ ครับแถวนี้ก็จะเป็น iPhone นะคะ iPhone คือมีตั้งแต่ iPhone แต่ว่ารุ่นเก่าของ iPhone มันก็จะเริ่มช้าแล้ว แต่ก็ใช้ได้ ใช้ Facebook ใช้เล่นเกมได้หมด ก็จะเป็นตั้งแต่ 6 7 8 9 10 11 12 iPhone X iPhone อะไรมีหมดนะคะ มีทั้ง พลัดแล้วก็ไม่พลัดนะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะก็คือจะมี iPhone มีทุกรุ่นใครสนใจรุ่นไหนก็ทักมาได้แล้วก็จะมีช่างด้วย อันนี้ช่างออยนะคะ ไม่รู้ไว้ใจได้ไหมนะ ก็ต้องลองมาซ่อมดู รับเปลี่ยนจอ
พูดซะลูกค้าฟังรู้ใจเลย
พูดก็เสียเลย
ก็รับอะไร
ติดฟิล์มเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอซ่อมอาการตกน้ำเครื่องค้างครับผม
ใครโทรศัพท์เป็นอะไรก็แจ้งมาแล้วกันค่ะเดี๋ยวแอดมินบอยตอบอย่างชัดเจนเดี๋ยวโพสต์ในเพจให้นะคะว่ามีคนไหนบ้างแล้วก็จะมีแอดมินแหละในนั้นก็จะมีกี่คนเดี๋ยวพี่แพนลงรายละเอียดให้นะคะในเพจเนาะซื้อโทรศัพท์ฟรีส้มตำรับซื้อรับจำนำรับหมดรับทุกอย่างโอเคอันนี้เราจะไปซื้อเครื่องแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาทำส้มตำที่หน้าร้านกรุงเทพมือถือของเรานะคะไปนี่อันนี้ก็จะมีรถนะคะก็ทำรถไว้ขายด้วยก็คือรับซื้อที่มันมีเล่มมีอะไรนะอันนี้ก็คือ
รับเคลม
พี่แพนก็ไปจดทะเบียนการค้านะคะถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ แต่ว่าต้องมีเล่มนะคะถ้ายังไงก็คุยกับพี่โอมหลังไมค์ได้นะคะ เอาขี่ขึ้นมาเลย ได้ยินแต่เสียงเนาะแต่แรงไม่ไป เราก็ได้ว้าย ที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือใครอยากมากินเดี๋ยวพี่แพรขอจัดร้านแป๊บนึงนะคะแต่วันนี้น่าจะยังไม่ได้กินนี่พี่แพรถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะว่าพี่แพรจะเปิดร้านส้มตำข้างหน้าร้านมือถือก่อนที่จะไปเปิดอยู่โฮมสเตย์นะคะก็ มากินอยู่นี่กันก่อนลองชิมกันก่อนนะคะว่าจะติดใจถึงจะจนตามไปโฮมสเตย์ไหมอะไรอย่างนี้นะคะก็ไป อันนี้เราก็จะเรียงให้ดูก่อนนะคะว่าหน้าร้านเราจะเป็นยังไงอ่ะให้ดูร้านโทรศัพท์ก่อนอันนี้ก็จะอยู่หน้าร้าน
แตก
มีการเอาเล็บอะไรตรงนี้เนาะคือฝั่งนี้มันเป็นรูไงนี่มันก็เลยเข้าไปได้แต่ฝั่งนี้เป็นก้นมันทุกคน อู้เจ็บชิบหายเลยเฮียมาชิมกันได้พี่แพนก็จะขายไก่ทอดปลาเผาแล้วก็ส้มตำแล้วก็จะเป็นพวกชานมไข่มุกนะคะก็มาลองชิมกันได้นะคะแล้วก็ฝากร้านโทรศัพท์มือถือ ของพี่แพนด้วยสนใจรุ่นไหนติดต่อมาได้นะคะค่ะอันนี้เราก็มาจากร้านโทรศัพท์มือถือนะคะก็อันนี้เราก็จะมาลองทำให้ สายชิวกินดูก่อนนะคะว่าจะผ่านไหมถ้าผ่านเราก็จะทำงานเปิดในพรุ่งนี้ไปเลยค่ะอันนี้เราก็จะมาเตรียมอุปกรณ์นะคะอันนี้ก็จะเป็นหมูย่างอันนี้ก็จะเป็นมะละกอ อันนี้ก็คือแล้วแต่จะสั่งมาแล้วแต่น้องๆเขาจะสั่งมาพี่แพนจะจัดให้แบบเต็มระบบเลยค่ะคือถ้าสั่งหมูย่างพี่แพนก็จะหั่นให้ย่างแล้วก็หั่นให้ก็คือวันนี้เป็นคือแม่ค้าเต็มตัวเลยนะคะทุกคนก็รอชมนะคะว่าจะมี เมนูเด็ดๆหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะคะรอชมกันค่ะทุกคนมาโอเคอันนี้ก็หมักเนื้อเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ที่แล้ว
ต้องตั้งใจฟังนะพี่ถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
ย่างเลย
อย่าเท่อย่าเท่
อ๋ออยากเท่ขอถ่ายรูปไปชิม เอาชิ้นดีๆไปเอาชิ้นดีๆชิ้นนี้เหรอ
มาพี่อาร์มมาเท่ไหมพี่
สับเนี่ยแค่เนี้ย
ใช่พี่
ถ่ายรูป กินเลยกินเลยกินเลยว้ายจะอ้วกเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่พัด
โอ้ยหลุด
โอ้แดดร้อนโอ้แดดร้อนไฟร้อน
ร้อน
กี้ยังบอกว่าไฟน้อยเลย
เอาแบบนี้ไม่ค่อยยากหรอก
อย่างนี้แหละ
ยังดำรงตำแหน่งคนอวบเหมือนเดิมพี่
ไอ้ที่มันชอบหลุดนี้วะ จับคันแรงเลยเหรอ
ทำไมพี่ถึงเรียกว่าคันนะ
ก็ เขาเรียกว่า
ทำไมเขาเรียกว่าคน
คน
คนนั่นแหละ
คนก็คนอย่างนี้สิคัน
คัน มันแม่ละมือยำเหรอ
โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ยหลุดอีกแล้ว
โอ้ยช่างภาพ
หามุมอยู่
มุมกล้อง
จริง
เรามาหั่นกันเลย นะ
ถือว่าสุดไหมพี่
สุดของแซ่บ แล้วก็ส้มตำเรากินคนเดียวเลย
ส้มตำอีกแล้ว
เมื่อตอนกลางวันกับส้มตำเนาะ
ทั้งวันกินแต่ส้มตำเลย
สุดยอด
เราต้องสุดนี่แหละ
ความเร็วก็1 ล้านปีแสงและฉันจะบิดหมดบอกรีบไปบอกรักเธอและตอนนี้เธออยู่ไหนช่วยบอกฉันละหน่อย
เอาวันละ10 ครกพอแพน10 ครกก็ให้มันได้มูลค่า
หน่อยโพ10 ครก
ก็ให้ขายไงให้10,000
ขายยังไงวะ10 ครก
เหมือนแบบ VIP ไงมาเอาแล้วแค่10 เจ้า
มีห้องดูแลเต็มที่ใส่ชุดแบบมาเต้น
เฮ้ย
ไม่ใส่หรอก
เอาปรุงมาดูแทนสูตรเขาไม่เคยทำที่ไหนมาก่อน
เป็นยังไง พอได้ไหมมะนาวอะไร
ได้
แล้วเราจานมา
โอ้ใครที่มาโฮมสเตย์สายชิลแล้วไม่ได้กินส้มตำแล้วแต่ด้าเหมือนว่ามาไม่ถึงเอาและเอาไปดู
ดูเลยเอาออกไปอีก
แซ่บแซ่บ เอาถ้ามาเป็นโอ้โหมีโต๊ะ10 โต๊ะรองรับแค่10 โต๊ะพอ
10 โต๊ะแล้ว
แถว
เดี๋ยวตำไม่ไหว เรียบร้อยจัดเลยจวดจวดนี่หมูย่างอะไรเรียบร้อยแล้วนี่
จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ตรงนี้
เอาแบบไม่เผ็ด
ตรงไหน
อ๋อชอบเผ็ดเหรอชอบเผ็ดไปกับเขาแล้วเหรอ
โต๊ะริมสระนะ
ตรงริมสระเลยจ้าจัดวางเลย
ได้ครอบครองก็เธอนั้นสวยเกินไงแต่เวลาทำหน้างอนฉันอยากจะเตะก้านคอ
อย่าทำเป็นงอนมากเดี๋ยวกูซัดหน้าไงและเป็นควยและสัตว์เดี๋ยวกูเตะหน้าหายทำทรงไปปากแข็งเย็ดแบบพองตายที่กูเป็นแบบนี้เพรา แค่มึงในควายสุดใจความภาษาแต่รักมึงหมดใจใหญ่รู้ไว้กูรักมึงตลอดไปถึงแม้ว่าเรานั้นจะต้องห่างไกลแต่ว่าใจของฉันอยู่ใกล้เธอไงและผมขอสัญญาผมจะรักเพียงคุณจะรักตลอดไปไม่ให้ใครมาทารุณขอบคุณที่อยู่ด้วยกันตอนลำบากไม่เคยคิดไม่เคยฝันจะรักเธอหมดใจที่จะไปเท่าที่มีแล้วเธอจะรู้
อันนี้ก็จะมีส้มตำมีหมูย่าง ก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือหมูย่างเมื่อกี้อย่างเยอะ ก็เมื่อกี้ยำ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 คือหมดแล้วพี่แทนขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ฉันจะบินหมดบอกแล้วฉันจะโทรไปหาเธอขับรถไปด้วยความเร็วก็1 ล้านปีแสงแล้วฉันจะบินหมดบอกรีบไปบอกรักเธอและตอนนี้เธออยู่ไหนช่วยบอกฉันละหน่อยเออ